สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตรวจสอบว่าบัญชีGmail ของเรานะครับ ได้ทำการไปเชื่อมต่อหรือใช้บัญชี Gmail ของเราล็อกอินไว้ที่เว็บไหนกันบ้างนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail บนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นคลิกไปที่ส่วนของแอป Gmail กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของการตั้งค่าด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของเมนูจัดการบัญชี Google ของเรากันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างใต้อีเมลของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยด้านบนกันได้เลยนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยของเรากันนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของด้านล่างๆกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนมาด้านล่างแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าการลงชื่อเข้าใช้ด้วยGoogle กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า การลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามายังในหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของแอปหรือเว็บไซต์นะครับ ที่ได้ทำการลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีGmail ของเราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปดูกันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการตรวจสอบว่ามีแอปเว็บไหนบ้างนะครับ ที่ใช้บัญชี Gmail ของเราเชื่อมต่ออยู่กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ